เอาย่างเอา บักลาย่างเอาสบายดีป้าลุงดูฮะ โดยสบายดีพูนว่าแต่บอกคันอยู่ไกลๆนะของสิได้ไปเด้มันใหญ่สิพามากล้วยไปให้ไม่เท่าเท่นกับเจไส้แดกพูน บ๊ายบาย ไป บ่ได้เอามิมบ่ คือบ่เอามิมใส่คุ มามิมใส่คุไปแล้วแหละหิวแล้วมาบ่ฮอดนะ กันได้จากแหละเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อ่ะเห็ดไหม
สบายดีพี่น้องอาตุย่าปลาลูก
สบายดีปะลุง เออมิมบักหลาลูกอ่ะ เอามิมใส่คุ อืม มาแล้วแหละหิวแล้วมาบ่ฮอด บักหลาไปเล่นไอเติ้ลบ่ โอ้ยเวียกเฮาพี่น้อง จักตอกกา จักไว้ยามน่ะมันจังบ่ได้จักพี่น้องเอ้ย ยามนี้มันไหม้อ่อนมันสิจักง่ายคันยามเฮาตกกาน่ะไหม้มันสิแก่ มันสิจักยากเนาะ โอ้เบาไข่ก็นั่งบัง นั่งบังเฮือนฐาน ไปผ่าไม้ เสียงตู้ก็ทึมๆอยู่ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงนะลูก แกน้อย สบายดีป้าลุงโหนจุงงัวจุงงัว สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อนลูกไว้ไว้โหน ตรงนี้พี่น้องเอ้ย ความแสบ นำรถไถเขา นำรถไถพอลงคนเขา ไปลูกไป สีดึกมังหินลงน้อง ไปย่างลูกหลานย่าง เบ้อ เล่นโห สบายดีปะลุงนะติลูก สบายดีปะลุงเห็นอะไรลูกหล่ะ โอ้ หากะอาบน้ำ เปลี่ยนเครื่องแล้วจักซีเมนจักสูตรแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เหล่นดิน เหล่นดินเปื้อน ในใช้เป็ดมันเล่นป้อมๆในใช้ลูก น่ะในใช้ลูก ในใช้ โดยตกน้องได้ลูกล่ะ อาสบายดีป้าลุง ไก่น้อย ไก่น้อยลูก โอ้ย ฝน <laughs> ตกได้นั่นน่ะ มาลูกล่ะ มันแดดนะมานั่งอยู่ห่มพี่มาไว้ โอ้ยเสียวดากเด้พี่น้องเลย แล่นวูลงนี่ก็แล่นใส่บ่ทันแล้วนี่นะ สบายดีป่ะลุง ป้าป้าไป ไปเบิ่งงานอีเพาะคนเขาผู้ปะ มาลูก ใส่อีมีเด้ใส่อีมีกับบักเสือเด้ นะ ผู้มันนอนอยู่ผู้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งลูก ผู้อีมีมันนอนอยู่ผู้ คนเด้ผู้ ไป โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงนะที่ลูกล่ะ ไก่น้อยเอ้ยสบายดี บ่อยากเห็ดพี่น้องเอ้ยว่าแนวใดกันแล้ว บักลาอย่าขึ้นไปได้ล่มได้ลูกนะมันชันนะ ได้ยินแต่เสียงรถ ปลาออกมาไหมลูก เอะเอะเอะเบิ่งแน่เอะป้าเอื้อยนะเอาแบะป้าเอื้อยมาแล้วมาไหมลูก นั่นแบะป้าเอื้อยมาแล้วมาเด้อมาเด้อ นั่นห้องใส่แบะป้าเอื้อย มาแม่ลูกมาแม่ ไอ้น้อยจอมแสบ ไอ้น้อยจอมแสบดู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  ไปย่างลูกย่าง สบายดีกันน้อยสบายดี โอ้เด่นดินเลยเด่นดินอีกเลย ผู้อีพ่อผู้ลูก เอ้ผู้อีพ่อผู้ ไปยัง เอ้ผู้ไปยังลูก <laughs> เห็นรถขึ้นมาเลย ย่าน อ่ะหลีกรถหลีกรถ นั่นนั่นหลีกรถ มามาหลีกรถ หลีกรถ หลีกรถลูก ช่องอีกแล้วมาเด้อมาเด้อ นั่น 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 บายบาย บายบายด้วยลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี
บาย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 
เด้อไปเด้อไปบายบายบาย
ไปยังยังให้พ่อมัน ยัง ใช่บอกละขี่รถคันไหนคันนี้ ผู้อีพ่อผู้ แห้ง แห้ง เอ้ย ใจลงหน้าเท่าแทกอยู่บ่ ใจสิลงผู้อยู่บ่ ใจสิลงหน้าเท่าแทกอยู่บ่ ฮะ เออ เจ้าสิลงบ่ ถามเบิง คันสิลงก็ลงมันค่ำแล้ว สิไปบืนน้ำแม่นะ โอ้ เส่งกะเส่งไปคนละแนว ปะขึ้นไปเลยนะไอ้เติ้ลลูกปะ แกน้อยปะ ไปเมื่อเอามิมมิมแล้วขึ้นไปเลยนะไอ้เติ้ลปะ ขึ้นมาหอดบ้านสีเขียวเรียบร้อยพี่น้อง พูดให้ให้กินน้ำแน่ ให้กินน้ำแน่ เฮ้ยข่อยว่าเอาหยอกเจ้าซื่อๆหิวแห้งได้หันข่อยว่า แดดเล็ดลายนะ
โอ้แห้งเลย โอ้ย
ไอเทนหน้าหิมเอ้ย อ้าวเจอซะแล้วครู อื
เรียบร้อยจ้า
ม เอาอันนี้ได้สะ
อีน่า
เออบริเหตุเพชร เอาลงไปขลุ่นน้ำลังหมู มาลูกไปลูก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  ลูกผูขาพี่น้องเอ้ย ลูกผูขาลงน้ำลงในเลย มาลูกหลามา มักหยาปากแลกะเก้าแล้วบัดนี้
ไอ้เอ้ย
ไอ้ต้นนอนลูกบ่เขาไปหาไอ้กะสร้าง ไอ้นอนลูกหลา ไอ้นอนบ่เขาไปหาไอ้
นอนนอน
บ่ไผก็ห่อข้าวต้มนะ
วะ
จะห่อเองจ้ะนะห่อมื้อนี้
สามมือแล้ว
เสร็จแล้วไก่
พอตบในยัง
ก็เอื้อมันมืดมาอีกแหละ
มาแต่ใจมือ ย่อ เสียง่าย
ลาลามันยางได้แอะแอะแอะมาแม่โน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  ผู้ป้าเอ้ยพาไปขี่รถเลย
หอสุดท้ายของปีด้วยนะ พยายามข้าวกิน
ต้มเหรอ